เป็นในที่ในสี่ ห้า แปด หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า แปด หนึ่ง สี่ ห้า ตรงๆนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสลับไปที่ในช่องหวยเด็ดจัดไปนะฮะทุกทุกท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะก่อนจะไปรับชมคลิปนะฮะยังไงใครที่ผ่านมาเห็นผ่านมาเจอคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับถูกรางวัลแล้วกันนะฮะสำหรับในงวดของวันที่หนึ่งธันวาไม่ว่าจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ะไม่ถึงหกมีถึงห้านะครับก็มีสมาชิกขอมาอ่ะขอมาก็จัดให้แล้วกันนะครับเป็นการสูตรคำนวณย้อนหลังนะหกตัวตรงๆย้อนหลังชุดเดียวเท่านั้นรางวัลที่หนึ่งนะครับอ่ะไม่แน่นะนะครับมันอาจจะไปออกรางวัลที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าก็ได้นะครับเนาะหรือมันอาจจะไม่เข้าสักรางวัลเลยก็ได้นะครับใครชอบก็ซื้อไว้ติดไว้เลยกันถ้าไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับก็คือในงวดของวันที่สิบหกตุลาหนึ่งพฤศจิกนะครับแล้วก็วันที่สิบหกนะครับเนาะพฤศจิกนะฮะกายนนะฮะสามงวดย้อนหลังไปงวดนี้ลงเป็นงวดแรกนะฮะงวดวันที่หนึ่งธันวาเนี่ยนะครับลงเป็นงวดแรกนะครับเป็นการสูตรคำนวณย้อนหลังนะฮะยังไงก็ ลองดูด้วยกันนะฮะว่าจะได้เลขไหนนะครับอ่ะมาหาในงวดนี้เนาะก็จะไปเอาในงวดก่อนนะครับหาวันที่สิบหกตุลาก็จะไปเอาวันที่หนึ่งตุลานะครับหาในหลักแสนเนาะก็จะนำนะครับในที่ในหลัก แสนนะอ่าหลักแสนจะคูณด้วยเลขคงที่ห้าแล้วก็แปดนะครับคูณสองตัวนะครับแล้วก็ในหลักหน่วยล่างสิบล่างนี่จะคูณด้วยเก้าทั้งสองตัวเลย งวดถัดไปก็เหมือนกันในหลักแสนนี่หลักแสน นี่หลักแสน นี่หลักแสนเหมือนกันนะครับงวดถัดไปก็เลขคงที่เหมือนกันนะครับแปด ห้านะครับเป็นสี่สิบนะครับแปดคูณแปดนี่แปด แปดก็จะเป็นในที่ในหกสิบสี่มีสองหลักเอาแค่ในหลักหน่วยนะครับเนาะอ่าเจ็ด เก้าเป็นหกสิบสาม เจ็ด เก้าเป็นหกสิบสาม นะครับก็สามบวกสามบวกกันก็จะเป็นหก หกบวกกันกับสี่ได้ศูนย์นะครับในตรงนี้ก็ศูนย์นะฮะในหลักแสน ส่วนในที่หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นก็นำหลักแสนนี่คูณด้วยเลขคงที่สอง หมื่นคูณห้าพันคูณสอง ร้อยคูณเก้า สิบบนคูณสาม สอง ห้า สอง เก้า สามเนี่ยถัดไปก็เหมือนกัน สอง ห้า สอง เก้า สาม สอง ห้า สอง เก้า สามเนี่ยเหมือนกันนะครับแปด สองเป็นสิบหก เจ็ด ห้าเป็นสามสิบห้า หก สองเป็นสิบสอง เก้า เก้า แปด สิบเอ็ด เจ็ด สามเป็นยี่สิบเอ็ด จะบวกกันนะครับเนาะหกบวกกันกับห้าเป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกกับสองเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้านะครับได้ห้าเนาะในหลักหมื่น ส่วนในที่ในหลัก พัน หลักพันนะฮะก็จะนำนะครับในที่หลักแสนคูณด้วยเลขคงที่สองหมื่นคูณเก้านะครับพันคูณสองแล้วก็ร้อยคูณสอง สองเก้าสองสอง สองเก้าสองสอง สองเก้าสองสองเหมือนกันในหลักพันนะครับแปดสองเป็นสิบหกนะเจ็ดเก้าเป็นหกสิบสาม หกสองเป็นสิบสองเนาะเก้าสองเป็นสิบแปดนะฮะจับบวกกันแปดบวกกันกับสองเป็นศูนย์ หกบวกกันกับสามได้เก้านะฮะในหลักพัน ต่อไปนะครับในที่หลักร้อยเนาะหลักร้อยนี่จะนำในหลักหมื่น หลักหมื่นจะคูณด้วยเลขคงที่ห้านะครับหลักร้อยคูณด้วยเลขคงที่สามหน่วยบนคูณเก้านะครับสิบล่างคูณสามหน่วยล่างก็จะคูณสาม ห้าสามเก้าสามสาม ห้าสามเก้าสามสาม ห้าสามเก้าสามสามคูณเลขคงที่ตัวเดียวกันแล้วก็คูณให้มันตรงหลักด้วยนะครับเนาะเจ็ดห้าเป็นสามสิบห้า นะครับเก้าสามเป็นยี่สิบเจ็ด แปดเก้าอ่าแปดเก้าเป็นเจ็ดสิบสอง เจ็ดสามเป็นยี่สิบเอ็ด เจ็ดสามเป็น สองหนึ่งนะครับยี่สิบเอ็ดนะฮะก็จะเป็นในที่ในห้าบวกกันกับเจ็ดเป็นสิบสอง สองบวกกับสองเป็นสี่ สี่บวกกันกับหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกกับหนึ่งเป็นหกได้หกในหลักร้อย ส่วนในหลักสิบ หลักสิบนี่ก็จะนำนะครับในที่หลักแสนคูณด้วยเลขคงที่ห้า หลักพันนี่คูณเจ็ดเนาะหลักร้อยคูณเก้าหลักสิบบนก็จะคูณด้วยเลขคงที่แปด นะครับห้าเจ็ดเก้าแปด ห้าเจ็ดเก้าแปด ห้าเจ็ดเก้าแปดเพื่อหาในหลักสิบนะฮะก็นะฮะมาคูณกันแปด ห้าเป็นสี่สิบ หกคูณเจ็ด หก เจ็ดเป็นสี่สิบสองนะฮะเก้า เก้าเป็นแปดสิบเอ็ดนะครับเจ็ดคูณแปด เจ็ด แปดเป็นห้าสิบหก สองบวกกันกับหนึ่งเป็นสาม สามบวกกันกับหกก็จะเป็นเก้าได้เก้านะฮะสลับในที่ในหลักสิบ ส่วนในหลักหน่วยนะครับก็จะนำนะครับในหลักแสนเนาะหลักแสนไม่ต้องทำอะไรดึงลงมาก็คือแปด นะครับแล้วก็หลักพันนี่คูณด้วยเลขคงที่แปด หลักสิบบนคูณสองหน่วยบนคูณห้าแล้วก็สิบล่างคูณแปด งวดถัดไปก็เหมือนกันนะครับถัดไปเหมือนกันถัดไปก็เหมือนกันนะครับเนาะอ่ะแปดดึงลงมาในหลักแสนดึงลงมานะครับหกคูณแปดก็จะเป็นอยู่ที่ในสี่สิบแปด เจ็ดสองเป็นสิบสี่ แปดห้าเป็นสี่ สิบนะฮะเจ็ดคูณแปดนี่ก็จะเป็นในที่ในห้าสิบหก จะบวกกันนะครับหกบวกกันกับสี่นี่ก็จะเป็นในที่ในศูนย์เหลือแปดบวกกับแปดนะครับก็จะเป็นในที่ในสิบหก ก็ได้หกนะครับก็จะได้แล้วนะครับสำหรับในที่ ในหลักแสน หกห้าเก้า หกเก้าหก อ่าศูนย์หกอ่าศูนย์ห้าเก้าเออนะหกเก้าหกนี่ศูนย์ห้าเก้าหกเก้าหก เป๊ะเป๊ะตรงๆเลยนะครับเนาะอ่ะมาหาในงวดถัดมานะครับก็เดี๋ยวข้ามงวดนี้ไปแล้วกันนะใครท่านไหนมีเวลาก็ลองคำนวณดูนะครับเนาะเออว่ามันเข้าเหมือนที่ผมคำนวณไหมนะครับเดี๋ยวถ้าคำนวณทั้งหมดเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะเออวันหนึ่งก็คงไม่จบคลิปนะครับ เนี่ยนะไม่ถึงประมาณนั้นหรอกอ่ะข้ามมาหาในงวดถัดมานะครับเนาะอ่ะจากในงวดนี้นะฮะสามอ่ะมาหาในงวดที่ออกสี่ห้าแปดหนึ่ง สี่ห้าเนาะอ่าเนี่ยงวดล่าสุด ก็จะไปเอาในงวดก่อนนะงวดนี้แหละงวดสามสี่ห้านี่ นะครับมาหาในหลักแสนเนาะอ่ะ เลขคงที่เหมือนเดิมเนาะสามห้าเป็นสิบห้านะครับสามแปดเป็นยี่สิบสี่นะใส่หลักหน่วยนะครับแปดเก้าเป็นเจ็ดสิบสอง เจ็ดเก้าเป็นหกสิบสาม ห้าบวกกันกับสี่เป็นเก้า เก้าบวกกับสองเป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกกันกับสามก็จะได้สี่ นะครับในที่ในหลักแสน ส่วนในหลักหมื่นนะครับเลขคงที่เหมือนเดิมเลยนะฮะสาม สองเป็นหกนะครับสี่ ห้าเป็นยี่สิบ ห้า สองเป็นสิบ แปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสอง เก้า สามเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับจะบวกกันหกบวกกันกับสองเป็นแปด แปดบวกกันกับเจ็ดเป็นสิบห้าได้ห้านะครับในหลักหมื่นนะส่วนในที่หลัก พันเนาะอ่าสาม สองเป็นหก สี่คูณเก้าเป็นสามสิบหกเนาะสอง ห้าเป็นสิบ แปด สองเป็นสิบหก หกบวกหกเป็นสิบสอง สองบวกหกเป็นแปดได้แปดนะฮะในหลักพัน ส่วนในหลักร้อยนะครับสี่ ห้าเป็นสามนะฮะแปด สามเป็นยี่สิบสี่ แปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสองเนาะแล้วก็แปด สามเป็นยี่สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด จะบวกกันทั้งหมดนะฮะก็สี่บวกกันกับสองเป็นหก หกบวกกันกับสี่เป็นศูนย์เหลือหนึ่งตัวเดียวแข่งแข่งได้หนึ่งนะฮะในหลักร้อย ส่วนในหลักสิบนะครับสาม ห้าเป็นสิบห้า เจ็ด ห้าเป็นสามสิบห้า แปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสอง แปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสองนะฮะห้าบวกห้าเป็นสิบสองบวกกับสองเป็นสี่ได้สี่นะฮะสลับในที่ในหลักสิบ ส่วนในหลักหน่วยนะครับหลักแสนดึงลงมานะครับสามเนาะแปด ห้าเป็นสี่สิบ เก้า สองเป็นสิบแปด นะครับแปด ห้าเป็นสี่สิบ แปด แปดนะครับแปด แปดเป็นหกสิบสี่ ก็จับบวกกันสามบวกกันแปดเป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกกันกับสี่ได้ห้า ในหลักหน่วยนะครับสูตรที่คำนวณได้ก็จะเป็นในที่ในสี่ ห้า แปด หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า แปด หนึ่ง สี่ ห้า ตรงๆนะครับ อ่ะนั่นแหละนะครับแล้วก็มาดูในล่าสุดแล้วกันนะฮะสำหรับในงวดของวันที่หนึ่งธันวานะครับเนาะหาในหลักแสนสี่ ห้าเป็นยี่สิบนะฮะสี่ แปดก็จะเป็นในที่ในสามสิบสองนะสาม เก้าเป็นยี่สิบเจ็ดเนาะเจ็ด เก้าเป็นหกสิบสามจับบวกกันง่ายๆก่อนเลยนะครับเจ็ดบวกกันกับสามเป็นศูนย์เหลือสองได้สองในหลักแสนส่วนในหลักหมื่นนะครับสี่ สองเป็นแปดนะครับห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า แปด สองเป็นสิบหก หนึ่ง เก้าได้เก้า สี่ สามเป็นสิบสองนะครับแปดบวกกันกับสองเป็นศูนย์ ห้าบวกกันกับหกเป็นสิบเอ็ดนะครับก็หนึ่งบวกกันกับเก้าเป็นศูนย์ได้ศูนย์ในหลัก หมื่นนะฮะศูนย์ในหลักพันนะครับสี่ สองเป็นแปด เก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า แปด สองเป็นสิบหก หนึ่ง สองได้สองจับบวกกันแปดบวกกันกับสองเป็นศูนย์เหลือห้าบวกกันกับหกเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งนะฮะในหลักพันศูนย์ในหลักร้อยนะครับห้า ห้าเป็นยี่สิบ ห้า หนึ่ง สามได้สาม ห้า เก้าเป็นสี่สิบห้า สาม สามเป็นเก้า เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ห้าบวกห้าเป็นสิบ เก้าบวกกันกับหนึ่งเป็นศูนย์ได้สามเหลือสามในตรงนี้ หลักร้อย หลักสิบเนี่ยฮะสี่ ห้า ยี่สิบ แปด เจ็ดนี่ก็จะเป็นในที่ในห้าสิบหก หนึ่ง เก้าได้เก้า สี่ แปดนะครับเป็นสามสิบสองนะครับก็หกบวกกันกับเก้าเป็นสิบห้า ห้าบวกกันกับสองเป็นเจ็ด เจ็ดในหลักสิบหลักหน่วยแสนดึงลงมาแปด แปดนะฮะก็จะเป็นในที่ในหกสิบสี่ สี่ สองเป็นแปด ห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า สาม แปดเป็นยี่สิบสี่นะฮะจับบวกกันสี่บวกกับสี่เป็นแปด แปดบวกกับแปดเป็นสิบหก หกบวกกันกับห้าเป็นสิบเอ็ดเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกกันกับสี่ได้ห้า เป๊ะๆตามนี้นะครับล่าสุดนะฮะรางวัลที่หนึ่งนะล่าสุดสูตรคำนวณได้สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด ห้าไปหาซื้อสลากกันได้เลยนะครับมีอยู่ในแอปเนาะหกตัวนะฮะก่อนที่ผมจะลงคลิปผมก็ไปกดซื้อก่อนแล้วนะครับกลัวจะไม่ได้นะอ่ะไม่แน่อาจจะมาสักรางวัลหนึ่งก็ได้นะฮะอาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหรือรางวัลข้างเคียงหรือเลขหน้าเลขท้ายหรือสองตัวหรือไม่มาเลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับนั่นแหละนะฮะก็เป็นเพียงสูตรนะการคำนวณนะครับถ้ามันง่ายขนาดนั้นก็คงรวยกันไปแล้วนะครับอ่ะงวดนี้ก็ลองไปคำนวณหาดูแล้วกันเนี่ยมีงวดนี้แหละที่ผมไม่ได้คำนวณนะก็กลัวคลิปมันจะยาวไปนะเอาคร่าวๆเนาะเอาเอาสักหลักแล้วกันนะครับอ่ะเอาหลักสิบแล้วกันเนี่ยนะครับเนี่ยศูนย์ คูณอะไรเป็นศูนย์ เจ็ด เก้าเป็นหกสิบสาม หก เก้าเป็นห้าสิบสี่ เก้า แปดเป็นเจ็ดสิบสองเนี่ยก็สามบวกกันกับสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกกันกับสองเป็นเก้าเนี่ยเก้าในหลักสิบ นี่ก็มาเก้า อ่ะเอาหลักหน่วยนะว่ามันจะเป็นแปดไหมนะครับเนาะเก้า แปดเป็นเจ็ดสิบสอง เก้า สองเป็นสิบแปด หก ห้าเป็นสามสิบ หก แปดนะเป็นสี่สิบแปด สองบวกกับแปดเป็นศูนย์เหลือเหลือแปดเนี่ยอ่าเนี่ย เนี่ยคำนวณให้ดูคร่าวๆแล้วกันเดี๋ยวจะว่าโอ้นะครับ ข้ามงวดไปว่าเขาแน่นอนนะครับนี่แหละนะก็ไม่อยากจะคำนวณทั้งหมดนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับมันมันจะเป็นวันนะเดี๋ยวมันจะไม่จบ คลิปหรือไม่ไม่ขนาดนั้นหรอกนะครับก็จะเป็นในสูตรนะครับคำนวณนะหกตัวรางวัลใหญ่มากนะครับเนาะอ่ะก็หวังว่าจะนะครับโชคดีกับในสูตรนี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางให้ทุกท่านได้ไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันท่านไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้ก็มีสมาชิกขอมาเนาะขอมาก็จัดให้นะครับก็จัดให้เลยแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ